สวัสดีครับพบกับ MI Sport ครับกีฬาไทยก็ต้องดูกีฬานอกก็ต้องเอานะครับวันนี้มาในประเด็นร้อนในโลกออนไลน์เลยครับกับเรื่องของมวยสากลในศึกโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวนะครับกับข่าวของนักชกญี่ปุ่นนักชกเจ้าภาพครับเรียวเมะทานากะที่ขึ้นสังเวียนในรอบก่อนรองชนะเลิศหรือว่ารอบชิงเหรียญทองแดงครับในรุ่นฟลายเวท ห้าสิบสอง กิโลกรัมพบกับริวาสมาติเนสจากโคลอมเบียครับดีกรีของนักชกญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ครับนี่คือโอลิมปิกครั้งแรกของเขาครับซึ่งศึกเอเชียนเกมปี สองพันสิบแปด ครับที่อินโดนีเซียแล้วก็ศึกมวยชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบเก้า เรียวเมะเนี่ยตกรอบก่อนรองชนะเลิศไปทั้งสองรายการนะครับขณะที่นักชกจากโคลอมเบียโอ้โหนี่เป็นเจ้าของเหรียญเงินที่ริโอเกมเมื่อสี่ปีที่แล้วครับเจ้าตัวหวังจะมาแก้มือในครั้งนี้ดูอย่างนี้ก่อนขึ้นสนามก่อนขึ้นสังเวียนญี่ปุ่นเป็นรองแน่นอนครับเกมการชกดูจากตาเปล่าเลยครับบอกเลยว่าแฟนๆหรือคนที่ดูการถ่ายทอดสดไปเมื่อวันก่อนนะครับพ่อหนุ่มนักชกชาวญี่ปุ่นคนนี้ยกแรกนะโดนถลุงเป็นฝ่ายเดียวเลยครับยกแรกนักชกโคลอมเบียขึ้นนำไปก่อนครับสี่ต่อหนึ่งโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วน่าจะชนะใสๆครับแต่ยกสองเริ่มแปลกแล้วมาแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะครับมวยญี่ปุ่นเริ่มสู้ครับเริ่มเดินเข้าหาก็จริงแต่ผมมองแล้วว่าริวาสเนี่ยริวาสมาติเนสนะครับก็ดักต่อยดักชกได้ตลอดครับแต่ว่าจบยกญี่ปุ่นกลับมานำสามต่อสองครับกรรมการให้คะแนนยังไงวะเนี่ยทำให้ต้องตัดสินในยกสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับยกที่สามเรียวเมะทานากะเนี่ยก็พยายามเดินหน้าเดินลุยครับพยายามจะสาวหมัดอะไม่ว่ายังไงก็ขอออกหมัดไว้ก่อนให้กรรมการเห็นไว้ก่อนโอเคนะครับมันก็มีโดนริวัตมาติเนสบ้างแต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็โดนเยอะกว่าอีกนักชกจากโคลอมเบียอาศัยจังหวะเข้าทำอาศัยหมัดฮุกซ้ายหมัดต่อยขวาอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าเป้ามากกว่าโดยเฉพาะช่วงท้ายยกนะครับนักชกจากเจ้าภาพเนี่ยอาการป้อแป้มากครับเป๋ไปเป๋มาต้องเข้ามากอดเพื่อดึงเวลาครับพอดูแล้วน่าจะหมดแรงพอระฆังดังขึ้นแล้วครับทั้งสองคนก็แยกย้ายเข้ามุมไปกินน้ำครับสักพักก็มากลางเวทีและผลก็ปรากฏว่าเป็นมุมน้ำเงินครับเรียวเมทานากะชนะไปได้เฉยเลยครับสุดท้ายนะไม่น่าเชื่อนะครับผู้ตัดสินทั้งห้าคนให้ญี่ปุ่นชนะทั้งหมดในยกสุดท้ายแบบค้านสายตาครับริวัตมาติเนสจากโคลัมเบียเนี่ยเข่าทรุดลงไปเลยครับเพราะไม่อยากเชื่อนะครับว่าตัวเขาจะแพ้ส่วนญี่ปุ่นผมเห็นเลยว่าเข่าทรุดไปเพราะว่าน่าจะหมดแรงมากกว่านะครับและพอลงจากเวทีเรียวเมะต้องให้อาสาสมัครครับเอารถเข็นมาเข็นออกจากเวทีนะครับเพราะว่าเขาเดินไม่ไหวแล้วเจ้าตัวอาการผมบอกว่าหนักจริงๆครับดูสีหน้าท่าทางโอ้โหแบบนี้ต้องบอกว่าโดนไปชุดใหญ่ล่าสุดครับสมาคมมวยของโคลัมเบียครับทำหนังสือต่อโอลิมปิกแล้วครับแล้วก็ขอแจ้งต่อโอลิมปิกด้วยกันสามข้อคือ หนึ่ง ตัดสินให้ริวัตมาติเนสเป็นผู้ชนะหรือสองให้กรรมการในไฟนั้นนะครับทั้งห้าคนกลับไปดูเทป replay กันใหม่แล้วก็ตัดสินใหม่อีกครั้งครับหรือสามหากเรียวเมะนะต่อยไม่ได้ในรอบรองชนะเลิศขอให้ริวัตเป็นผู้ขึ้นชกแทนนะครับซึ่งคู่ต่อกรของเรียวเมะทานากะเนี่ยเป็นนักชกจากฟิลิปปินส์ผมให้ดู reaction ของริวัตแล้วครับเมื่ออันนี้น่าจะเป็นภาพที่วิดีโอคอลคุยกับเพื่อนนะเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเอาไปดูกันเองแล้วกัน
Quiero ser feliz.
Que me disfrazaré en la mañana cuando tú salgas de
¡Puta robo, malparidos! ¡Ah!
¡Eso, hombre!
จบเรื่องดราม่าของนักชกญี่ปุ่นนะครับมาดูของน้องแต้วกันหน่อยครับที่จะลงทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับสุดาพรศรีสอนดีนักชกจากอุดรธานีครับการฝึกซ้อมในวันนี้ครับช่วงบ่ายทางโค้ชก็ให้ฝึกแก้ทางเทคนิคคู่ต่อสู้ครับโดยให้จุฑามาศจิตพงศ์แล้วก็น้องใบสนมณีก้อนที่เป็นนักชกที่ตกรอบไปแล้วครับก็เป็นคู่ฝึกให้กับพี่แต้วนะครับโดยให้ทั้งสองครับที่เป็นมวยถนัดซ้ายคนหนึ่งถนัดขวาคนหนึ่งเข้ามาทวนเชิงครับทวนการชกของน้องแต้วครับว่าพรุ่งนี้ต้องทำอย่างไรบ้างในสถานการณ์แบบนี้แบบนี้ต้องทำแบบไหนโดยเน้นการชกแบบฉาบฉวยแล้วก็ทิ้งระยะห่างนะครับที่สำคัญเลยทางสตาฟโค้ชของเราบอกว่าให้น้องแต้วเพิ่มหมัดฮุกซ้ายครับซึ่งแฟนๆน่าจะได้เห็นกันนะครับว่าจะเป็นทีเด็ดของน้องแต้วไหมครับในวันพรุ่งนี้เอาเราไปฟังเสียงของน้องแต้วก่อนลงสนามลงสังเวียนในวันพรุ่งนี้กันก่อนครับ
สวัสดีค่ะ สุดาพรศรีสอนดีนะคะ พรุ่งนี้จะขึ้นต่อยในรอบรองชนะเลิศแล้วนะคะ ก็ขอกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยทุกคนเพื่อส่งแรงเชียร์แรงใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ห้าสิงหาคมครับเวลาเที่ยงตรงนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางฟรีทีวีแล้วก็ เอ เอส Play Box นะครับแฟนๆกีฬาชาวไทยพี่น้องชาวไทยร่วมให้กำลังใจครับหนึ่งเดียวนักชกไทยที่ยังเหลืออยู่ในการลุ้นคว้าเหรียญทองครับน้องแต้วสุดาพรศรีสอนดีครับสำหรับวันนี้ MI Sport ก็ลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากทีเดียวขอบคุณครับ